ไปติดตามการแก้ปัญหาวัยรุ่นตั้งครรภ์ที่จังหวัดอุดรธานีกันค่ะ จังหวัดอุดรธานีประชุมคณะกรรมการอนุกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ติดตามผลการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาค่ะ นางมายุรีคงยังรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นจังหวัดอุดรธานี โดยมีคณะอนุกรรมการร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงค่ะ เพื่อติดตามผลการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหา ในการประชุมครั้งนี้ที่ประชุมได้สรุปผลการดำเนินการทั้งในส่วนของจังหวัดอุดรธานีและระดับประเทศตาม 5 ประเด็นยุทธศาสตร์ และร่วมกันพิจารณาจัดทำแผนปฏิบัติการโครงการปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ด้วยค่ะ
ค่ะอันหนึ่งในการประชุมครั้งนี้นะคะก็ได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการทำงานประชาสัมพันธ์ค่ะช่องทางการติดต่อขอรับการปรึกษาแนะนำเรื่องการป้องกันแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นผู้ที่ต้องการขอรับคำปรึกษาปัญหาตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะคะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนศูนย์ช่วยเหลือทางสังคม 1300 ค่ะหรือว่าเพจ Facebook บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดอุดรธานีหรือโทรศัพท์หมายเลข 042 237 151 ค่ะหรือว่าเพจ Facebook นะคะสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดอุดรธานีโทรศัพท์หมายเลข 064 949 8662 ค่ะ ก็สามารถโทรไปปรึกษาได้ค่ะใครที่มีข้อสงสัยตรงไหนอยากสอบถามค่ะ